บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ดินปลูกมหัศจรรย์ผ่านพ้นด้วยดีนะครับทำเรียบร้อยแล้วครับกองนี้ นะก็ไปนำ เศษใบไม้เศษอาจจะมีซากสัตว์บ้างอะไรบ้างนะครับที่มันย่อยสลายแล้วส่วนมากก็จะเป็นใบไม้กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ กองอยู่ตามข้างทางบ้างตามต้นไม้บ้างที่ชาวบ้านชาวช่องเอาไปทิ้งไว้ ขนกลับมาที่ฟาร์มเนาะหลายวันแล้วล่ะสองสามวันแล้วมั้งจำไม่ได้ ยังไม่มีเวลาทำวันนี้ก็เลยทำนะครับ เออใบก้ามปูวันนั้นก็เทรวมกันมาเลยมันอยู่ใกล้กัน นะปกติมากองนี้ใบก้ามปูทับนะครับแต่ทีนี้มันอยู่ใกล้กันก็รวมมาเลย วันนี้ก็เลยนำกากเดนมูลไส้เดือนบ้าง ขี้วัวนมบ้างมาเททับลงไปสุดท้ายก็นำน้ำหมักมูลไส้เดือน เป็นน้ำเอ่อน้ำแช่ ขี้วัวนะครับมาเททับเนาะมาลดมาลดเนาะ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วปล่อยไว้สักนิดนึง เออเห็นไหมครับใบมงใบไม้มันเปลี่ยนสีไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกหนักเนาะ มันก็ได้รับ มันก็ได้แช่น้ำบ้างอะไรบ้างมันก็เปลี่ยนสภาพไปซึ่งก็สามารถที่จะนำไปใช้เลย นะว่าไปแล้วนะครับแต่ก็ ให้มหัศจรรย์สักหน่อยก็เลยมาทำเพิ่ม อ้าวไปดู น้ำแช่ ขี้วัวที่นำมาเททับที่นำมาลดนะครับคือแช่ขี้วัวนะครับ พอเทปุ๊บน้ำก็จะไหลลงมารวมอยู่ตรงนี้นี่ รวมตรงนี้เลยน้ำแช่ขี้วัว บางทีน้ำเอามาลด กองหมักใบก้ามปูมากมันก็ไหลออกมาอย่างเงี้ยก็นำกลับมาใช้ใหม่เนาะ ทีนี้ ถ้ามันเยอะทำไงก็นำมาพักในถังเห็นไหมครับ เนี่ยถังนี้เกือบเต็มนะครับเนี่ย เนี่ยเกือบเต็มเลยตอนนี้ตักออกไปพร่องเลย เนาะเอาไปเทเนาะ ไม่มันมันจะไม่มหัศจรรย์ได้ยังไงอ่ะดินปลูกใช่ไหม มันดีขนาดนี้อ่ะพี่น้องเอ๋ย ไม่เกินความเป็นจริงนะ ไม่ได้โม้นะครับจริงๆเลย จากนี้จะทำอะไรต่อเอามาดูครับจะร่อนมูลไส้เดือนดูครับหมามันหน้าเตะไม่มานะมันมากระจุยกระจายสเละหมดเลย นะอันนี้เอามาผึ่งลมผึ่งแดดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แดดแดดอ่อนๆย้อนตอนเย็นนะครับนำมารวมไว้อย่างนี้เพราะว่าถ้า ถ้าเรากระจายเหมือนเดิมมันจะร้อนมากและไส้เดือนก็จะตาย ถ้าเรามากองไว้อย่างนี้ไส้เดือนก็มีเหลือรอดบ้างนะ คือคือถ้าเราไม่มากองอย่างนี้ไส้เดือนจะออกมาเต็มพื้นที่เลยนะครับเพราะอากาศร้อนเครื่องร่อนก็พร้อมนะครับนะจากนี้ก็จะร่อนแหละนะ พอร่อนเสร็จแล้วประมาณสักสี่โมงครึ่งก็จะไปล่าใบก้ามปู หมักไว้เรื่อยๆนะครับหมักไว้เรื่อยตัวนี้ขายดีเมื่อเช้าไป ตลาดชีหะเอาไปประมาณสิบห้า ถุงนะถุงละ ถุงละสี่กิโลก็หมดเกลี้ยงนะครับขายดีเลยทีเดียวจุดนี้เหมือนเหมือนจุดพักไส้เดือนนะครับ จุดพักไส้เดือน เนี่ย ตัวพักไส้เดือนตอนนี้นำไปเลี้ยงหมดแล้วนะครับนำนำออกไปเลี้ยงหมดแล้วนะ นำไปหมดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย แต่ก่อนนี้ไส้เดือนเต็มเนี่ย เนี่ยก็จะมีครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็จะมีอยู่บ้างเนี่ยใช่ไหมครับไส้เดือนเต็มเลยไหมครับเนี่ยก็จะนำไปเลี้ยงแหละ นำไปเลี้ยงในกะละมังเนาะเห็นไหมครับเต็มเลย นี่ เป็นจุดพักไส้เดือนก็ นะก็ว่าได้เนาะข้างล่างอีกอะไรอีกเนาะ เยอะแยะมากมายเอาไปดูที่ นำชุดนี้คือเลี้ยงลำลงเลี้ยงเมื่อวานนะครับเนี่ย เอา bedding มาใส่กะละมังแล้วก็โกยโกยนะ โกยจากที่ทำตะกี้นี่แหละเอาใส่ประมาณสัก โอ้เยอะเหมือนกันแหละเนาะทั้งเบดทั้งทั้งเบดทั้งไอ อาหารไส้เดือนทั้งตัวไส้เดือนนะรวมๆกันข้างหลังก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็จะเต็ม จะเต็มชั้นแล้ว ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับส่วนนี้ก็นำ bedding มากอง นะแล้วก็เอาไส้เดือนจากจุดนั้นแหละนะมาเทเทเท นะสักพักหนึ่งก็จะหาเลยกูเมื่อเช้าหมามาตะกุยสะและหมดเลยโอ้ มันน่าฆ่าทิ้งจริงหมานี่ <laughs> ฆ่าไม่ได้นะครับโดนจับนะใครฆ่าหมา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าสวัสดีครับ